สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำอ่าต้มข่าไก่ค่ะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะนี่นะคะ เนื้ออกค่ะ จะเป็นเนื้ออกไก่นะคะ อันนี้คือเนื้ออก หรือจะใช้เป็นเนื้อสันในก็ได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าจะเป็นสันในก็อย่างนี้นะคะ เนื้อสันในในเวลานี้ก็แปดสิบบาทนะคะ ต่อกิโล แต่ถ้าเป็นเนื้ออกก็เจ็ดสิบบาทนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หมูแพงมากเราต้องหันมากินไก่แล้วจ้ะ แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรมก็ได้นะจ๊ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะ ใบมะกรูด ตะไคร้ข่าอ่อนนะคะ นี่คือหัวใจหลักของต้มข่านะคะ กะทิค่ะ ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ อ่า ชูรส น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ พริกสดแดงแต่งหน้านะคะ เอามาแต่งหน้านะคะ มะเขือเทศนะคะ ไว้แต่งหน้านะคะ อ่า ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ตั้งหม้อเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปทั้งกล่องเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเติมน้ำเลยนะคะ นี่นะคะ กะทิหนึ่งกล่อง เราจะใส่น้ำไปประมาณสามกล่องนะคะ พอดีค่ะ พอดีกินสองคนค่ะ นี่นะคะ เราจะเติมน้ำให้เต็มนะคะ โอ้โห หก หก หกนะคะ เติมให้ได้สามกล่องนะคะ ระวังนะคะ การต้มข่าเราต้องการสีขาวนะคะ เราอย่าให้ เราอย่าให้กะทิเราแตกมันนะคะ ถ้าแตกมันสีกะทิเราจะไม่สวยนะคะ เราต้องการขาว และหนึ่งเลยเราจะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ทุกคน เพราะว่าน้ำมะขามเปียกจะทำให้สีต้มข่าของเราเปลี่ยนเนาะ เราต้องการให้เขาขาว อ่ะ โอเค ใส่น้ำแค่สองกล่องครึ่งนะคะ ก็จะได้ครึ่งหม้อประมาณนี้นะคะ นี่เราก็จะรอให้เตาเราเดือดนะคะ เราจะได้เอาเครื่องปรุงมานะคะ มาใส่ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะคะ กะทิเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วจ้ะ ให้เดือดปุดๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกะทิแตกมัน ลืมไปนะคะว่าน้ำปลาเราจะไม่ใส่นะคะ เราจะใส่เป็นเกลือนะคะ นี่นะคะ เกลือนะคะ เพราะเราต้องการรสชาติและก็สีสันด้วยนะคะ สีจะต้องสวยนะคะ ถามว่าเครื่องปรุงสำเร็จเอามาต้มได้ไหม ได้แต่สีจะไม่สวยนะคะ และรสชาติก็จะไม่เหมือนที่เราจะปรุงเองนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ให้ เครื่องหอมเครื่องเทศของเราเนี่ยนะคะ แตกก่อนนะคะ ให้กลิ่นก็หอมแล้วถึงจะเอาไก่ลงนะคะ นี่นะคะ นะคะ เริ่มเริ่มเริ่มเดือดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะทำกินหรือทำขายก็อย่าให้เดือดปุดๆนะคะ นี่ต้องคอยดูนะคะ ต้องคอยดูเพราะว่ากะทิเขาจะแตกมันนะคะ เนี่ย ต้มข่าที่ดีจะต้องน้ำขาวอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ น้ำจะต้องขาว แต่รสชาติก็ต้องดีนะคะ รสชาติก็ต้องดี เปรี้ยวนำเค็มตามนะคะ บ้านนี้ แต่บ้านอื่นอาจจะหวานนำเค็มตามอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบ้านนี้ก็จะเป็น รสนี้นะคะ นี่เริ่มเดือดแล้วเราก็จะเริ่มใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เนื้ออกไก่นะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบอกก็ใช้เป็นเนื้อน่องนะคะ ใช้เป็นน่องไก่หรือ อ่า เนื้อเศษไก่ที่มันมีมันติดนะคะ ก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะคะ นี่นะคะ ถามว่าทำไมต้องคนบ่อยๆ กลัวกะทิเขาแตกมันค่ะ เขาจะสีไม่ขาวไม่สวยไม่เนียนนะคะ จะไม่เนียนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ ถ้ามันแตกมันอ่ะ มันจะเป็นแบบแยกตัวนะคะ ตัวกะทิก็จะไปทางนะคะ น้ำก็จะไปทาง มันก็จะไม่เป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เนี่ยไก่เราก็จะเริ่มเห็นไหมคะ เริ่มขาว ทำเยอะไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวห่อให้ลูกไปทำงานด้วยนะคะ คือเขาสามารถอยู่ได้นะคะ ถ้าเราใช้กะทิกล่อง จะดีอย่างหนึ่งคือจะไม่เสียง่ายนะคะ แต่ก็ต้องขยันอุ่นนิดนึง เพราะว่าหน้านี้หน้าร้อนเนาะ ร้อนมาก นี่นะคะ รอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกทีเราถึงจะใส่เครื่องปรุงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่เห็ดค่ะ รอเขาเดือดก่อน เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ ร้อนขึ้นมาแล้ว ลำดับต่อไปนะคะ เห็ดค่ะ เราสามารถใส่ได้เลย นี่นะคะ เราใส่เห็ด ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เห็ดสามสิบบาทนะคะ เห็ดสามสิบบาทใส่ไปหมดเลย นี่นะคะ ว่าจะกินสองคนนั้นมันก็จะเยอะ ก็จะลูกก็จะได้ห่อไปทำงานเนาะ นี่นะคะ ส่วนผสมเดี๋ยวจะใส่ลงไว้ใต้คลิปให้นะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ ทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ วาลีเด็ดของยายหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยทีนี้ก็ปล่อยเขาร้อนนะคะ ส่วนมะนาวนะคะ ถ้าใครชอบ นี่นะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันเนาะ นี่นะคะ ชูรส สองช้อนชาจ้ะ น้ำตาล สามช้อนชาจ้ะ มะนาว สามลูกนะคะ บ้านนี้ชอบเปรี้ยวจ้ะ สามลูก ใส่ไปเลย ส่วนอันนี้เอาไว้โรยตอน ที่ต้มข่าสุกแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นอกไก่เราไม่ต้องไปต้มให้นานจน ต้องรอให้เปื่อยนะคะ คือถ้าเนื้อไก่สุกก็โอเคใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เห็ดสุกก็ใช้ได้จ้ะ อันนี้คือ เขาโอเคแล้วเราก็จะไปหาช้อนมาชิมนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะผ่อนไฟเพราะว่ามันจะทำให้กะทิเราไม่สวยเนาะ นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาชิมดูจ้า อ่า โอเคว่า เปรี้ยวใช้ได้แล้ว เหลือ ความหวานกับเค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเกลือจ้ะ นี่นะคะ เราจะเติมเกลือเข้าไป นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ น้ำตาลนะคะ อุ้ย เกือบจะตักผิดนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ประมาณนี้ นะคะ เพื่อให้มันไป balance กัน แล้วก็จะทำให้ รสชาติดีขึ้นนะคะ ต้มข่าอนุบาล แต่ถ้าโรยพริกลงไปก็จะเป็นต้มข่าคนทำงานทันทีเลยนะคะ อืม โอเคแล้วนะคะ เติมเกลือกับน้ำตาลลงไปก็โอเคนะคะ นี่คือใช้ได้นะคะ ใช้ได้แล้วจ้า นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ จะเตรียม ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผ่อนไฟ ผ่อนไฟเพื่ออะไรเพื่อที่จะใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ สีสันสวยงามนะคะ นี่นะ คือรสชาติเราได้แล้วนะคะ เปรี้ยวนำเค็มตามแล้วก็หวานนิดๆนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้คือ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะหอมจะลุงขึ้นมาเลยนะคะ ถามว่าพริกใส่ตอนไหนใจเย็นๆนะคะ ถ้าสมมุติเราเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ถ้าเรามีลูกเล็ก เราต้องตักแบ่งนะคะ หรือไม่ถ้วยที่จะกินนะคะ เราถึงจะใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ แต่ถ้านะคะ ถ้าเราอยู่กัน เฉพาะผู้ใหญ่ไม่มีเด็กนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยแล้วเขาก็จะสวยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย นี่นะคะ ต้มข่าไก่ของเราก็ เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆและอร่อยมากๆด้วยนะคะ เราจะไม่ให้เขาเดือดแรงนี่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นอกไก่เนาะ เขาก็จะปุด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 ขึ้นมา เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ต้มข่าไก่ของเรานะคะ น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมคะ นี่นะคะ ข้าวสวยร้อนๆจ้า นี่นะคะ ต้มข่าไก่ค่ะ ต้มข่าไก่กับข้าวสวยร้อนๆเนาะ น่ากินมากๆนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe ถ้าคิดว่าอยากจะให้เพื่อนทำอาหารอร่อยให้กินก็กดแชร์ไปเลยจ้า อย่าลืมกระดิ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพลาดรายการอาหารต่อไปจ้า สวัสดีจ้า